สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Compound Time ข้อที่ สิบเจ็ด ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ทบทวนนะครับ เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สอง รอบที่สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สอง รอบที่สาม หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่งและสองและสามและหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองและสาม หนึ่ง สอง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ สิบแปด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ